คำนวณบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่นะครับ หัวข้อ topic วันนี้เงินเดือนประมาณ 13,500 บาท ส่งมา 25 ปี ตอนอายุครบ 55 รับเงินบำนาญสูตรใหม่ประมาณกี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างทราบกันดีนะครับในปีหน้านะครับปี 69 นะครับบำนาญประกันสังคมจะมีการปรับ 2 เรื่องใหญ่ๆ คือ 1 การคำนวณบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่นะครับที่เราว่ากันกับ 2 คือการปรับฐานเงินสมทบสูงสุดจาก 15,000 บาทเป็น 17,500 บาทนะครับ 2 เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ที่นะครับส่งผลกระทบนะอย่างมีนัยสำคัญกับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนก็คือการคำนวณบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่ว่าบำนาญสูตรแคร์สูตรใหม่คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก 3 ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วยอันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา180เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับ จะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ 12 เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ 12 เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันนี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่ 2 จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ 2 คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย 3 ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว นะครับเรามาดู การคำนวณบำนาญสูตรแคร์กันนะครับผมก็ ติ๊งต่างตัวเลขมานะครับ 13,500 บาทนะครับส่งมา 25 ปีโดยประมาณนะครับกดคำนวณเลยปั๊บ เงินบำนาญสูตรแคร์นะครับจะได้ 5,250 บาทสูตรเก่าจะได้ 13,525 บาทนะครับ รับไปเลยนะ แล้วก็มี Pension Point มีรายละเอียดฐานเงินสมทบต่างๆ ระบุเอาไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าฐานพวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะตาม ฐานของแต่ละคนนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นฐาน 13,500 นะครับ บางคนเริ่มต้น 5,000 นะครับ บางคนเริ่มต้น 6,000 อย่างเงี้ยนะครับ ปีหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ฐานไม่เหมือนกัน เพราะนั้น เงินมันก็จะส่งผลต่อฐานเงินสมทบเฉลี่ยรวมเนี่ย ผมกดคำนวณปั๊บ ผม เนี่ยเห็นไหม พอฐานมัน แตกต่างกันหลายๆปีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะส่งผลให้ฐานเฉลี่ยอาจจะ น้อยลงมานะครับ เป็นผลให้บำนาญที่ได้รับก็ปรับเปลี่ยนไปด้วย แต่ในความเป็นจริงเรามันขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นฐานเรามันจะเทียบกันแล้วมันจะไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะนั้นหลายท่านก็ลองมาคำนวณเองได้นะ ลองคิดคำนวณดู ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่ 1 คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน 33 หรือ 39 นะครับ หรือ 40 นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ